กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะ ช่วง Hacksit นั่นเองค่ะ
สัปดาห์นี้มีละครครับแต่ก่อนอื่นต้องขออาสาสมัครเช่นเคยครับโพเดียมรออยู่แล้ว3ท่านครับเชิญเลยมา
เชิญเลยค่ะ
แล้ว หนุ่มล้วนเลยนะครับมาทางนี้ดีกว่าทีละคนชื่ออะไรครับ
ชื่อโอลิวันครับ
โอลิวันนะครับอยู่
ครับ
ชื่อเท่มากเลย
สาขา
อยู่มันติครับ
อ่ะ
นิ่งถามอะไรนะ
ชื่อเท่มาก
ชื่อเทมาทำไม ถึงชื่อโอลิวันอ่ะ
Only One
ก็หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ
โอ้
โอ้
ยนี่คิดนานไหมเนี่ยฮะ
ย
ไม่ใช่ปกติชื่อโอลี่อยู่แล้วครับ
หนึ่งเดียวคนนี้หรือเปล่า
โอลี่เฉยๆใช่ไหมโอเคไปเถอะไปเถอะไปดูคนอื่นบ้างมาทางนี้มาทางนี้ <laughs> ชื่ออะไรครับ
เกิดกิ๊กกิ้วครับ
ฮะ
เกิดกิ๊กกิ้ว
เกิดกิ้วเฮ้ยนี่ชื่อจริงๆป่ะเนี่ย
โอ้โหแต่ละคน
จริงครับพี่ตั้งให้ครับ
อ้าวแล้วพ่อแม่เขาไม่ตั้งให้เหรอ
พ่อแม่ไม่อยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอไอ้นี่นี่มันเล่นมุกกันเยอะนะ
ครับ
ขอต่อไปเลยดีกว่า
พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดคือแต่ยังอยู่บนโลกนี้
อยากฟังชื่อคนต่อ
อยู่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคไปอีกคนหนึ่งสุดท้ายครับชื่ออะไรครับ
ไป
ชื่อปอนคุงครับ
ปอนคุง
ใช่ครับ
อะไรนะฟอนกู
มอนี่มีอะไรแปลกๆนี่ใครตั้งให้อีกเนี่ย
ตั้งเองครับแต่สดๆเลยครับตะกี้
ตั้ง สดๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคเอาครับ ปอนคุงอากิกกู้กิ้วโอลี่วันถูกปะเนี่ย
พี่ต๊อบไปไม่เป็นเลย
อ้าว ไปไม่เป็นละเอาละครับเอาละครับตั้งใจดูละครที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้ให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมสนุกกับคำถาม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ปริญญาครับ
ถ้ารับหมอไม่ตรวจนะคะ
ฮัลโหลเออยุ่งอยู่หาหมออยู่เนี่ยเออเดี๋ยวโทรกลับเออยุ่งอยู่โอเคโทรกลับ
ว่าไงคะ เป็นอะไรมา
ผม คือผม หมอครับ ปิดพัดลมก่อนไหมครับคือ ผมปลิวหมดแล้วครับ
ตกลงเป็นอะไรมาคะ
คือผมรู้สึกว่ามีคนตามผมมาครับ
คนตามมาก็ให้รอทางด้านนอกสิคะ ตรวจทีละคนค่ะ
คือผมหมายถึงว่า มันเหมือนมีพลังบางอย่าง รู้สึกว่าเหมือน มันมีพลังบางอย่างที่มันมองไม่เห็นนะครับ
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นนะคะ
คือบางทีผมใช้ คอมอยู่จู่ๆคอมมันก็ดับไปเอง
คุณเตะปลั๊กหรือเปล่า
บางที pop-up มันก็เด้งขึ้นมาครับ
คุณเผลอคลิกอะไรหรือเปล่า
เวลาผมเล่นคอม บางทีไฟล์ที่ถูกล็อกมันก็เปิดขึ้นมาเองครับ
เราจะให้หมอช่วยอะไรอะคะ
คุณหมอเคยได้ยินคำว่า
รักแรกพบพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาส <laughs> ทำ
Logic Bomb อะครับ
นี่นะครับนี่ทีมงาน The Hacker สร้างสรรค์นะ กว่าจะออกมาสัก3 นาทีนี้ถ่ายกันเท่าไหร่เนี่ย
ถ่ายกัน 3 วัน
เหรอ ชอบตรงไหนชอบตรงไหน
รักแรกพบครับ
รักแรกพบเหรอครับ
ค่ะแล้วพอ
โอ้โห ละเอียดจริง ๆ ครับอ่ะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำสถานการณ์จำลองที่สอดคล้องกับเหตุการณ์จริง ๆ และจะเกี่ยวข้องกับคำถามนี้ด้วยครับ ขอให้คุณนิ้งเรียกคำถามมาเลยครับ
เชิญเลยค่ะ ขอคำถามด้วยค่ะ คำถามของเราในวันนี้นะคะ Logic Bomb สามารถใช้สร้างผลลัพธ์ต่อไปนี้ได้ ยกเว้นข้อใด ข้อ A นะคะ Run Ransomware ข้อ B Shutdown เครื่องเป้าหมาย ข้อ C ดาวน์โหลด Ransomware ข้อ D ถอดฮาร์ดแวร์ออกจากเครื่องของเหยื่อ แล้วก็ข้อ E ค่ะ สร้างความเสียหายให้กับฮาร์ดแวร์
เป็นไงพอไหม choice พอไหมเอาอีกไหมเอาถึง Z ไหม
มันซับซ้อนมาก
Logic Bomb Logic Bomb อ้าวคิดกันให้ดีๆมีเวลาครับ
คือมันทำได้หมดทุกข้อมีข้อหนึ่งที่มันทำไม่ได้
ยกเว้นข้อใด
ยกเว้นข้อใด
ข้อที่มันทำไม่ได้แหละอันเนี้ย
เพราะฉะนั้นคิดจับปากกา
ลุยเลยลุยเลย เอาเลยลุยเลย
เขียนลงบนกระดานเลย ไม่มีตัวช่วยนะ เอาละช่วงนี้ครับ
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
ขอไปเยี่ยมเยียนหน่อย ขอไปเยี่ยมเยียนหน่อย ว่ากองเชียร์เขาคิดข้อไหน หัวโจกคนนี้หน่อยแล้วกันครับ เห็นนั่งเงียบๆมานานละ
ผมตอบข้อ3ครับ ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดไงแต่คือวันนั้นอ่ะ
เพราะ
ผมไปฟาร์มจระเข้อะแต่ผมเจอจระเข้ตัวใหญ่มาก ผมว่ามองไงตัวจริงตัวปลอมวะ
แล้วก็
ก็เลยเอานิ้วไปแหย่ดู จระเข้กัดไง เหลือ3นิ้วนะครับ
อ๋อ
เลยตอบข้อ 3ครับผม
โอ้ เฮ้ยทำไมต้องให้อาจารย์หรือให้พิธีกร
ส่งให้อาจารย์เหรอ
พิธีกรนะ ครับผม
มันได้จริงโอเคเหตุผลดีเหตุผลดีแต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าข้อ3เหรอ
ข้อ3ครับผม
ข้อ3นะ
เดี๋ยวขออีกสักคนหนึ่งครับ swap stream บ้างดีกว่า ฝั่งนี้ คิดว่าข้อไหนจ๊ะ
คิดว่าข้อหนึ่ง
ข้อ1ข้อ1คือ A B C D และ E ใช่ไหม
หมดเลย ค่ะ
เดาวะเนี่ย
เดาเอา
ของจริงอะเดาจริงอะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ครับผู้แข่งขันทั้งสามท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็น
เสร็จแล้วนะฮะ
ไงข้างบนมีอีกไหม
เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
ลอกกันไหมฮะ
คิดว่าข้อไหน
ไม่ลอกนะไม่เหมือนกันนะ
ข้อ 3 ครับ
โอเค
ข้อ3มีเหตุผลไหมครับ
ตัวฮาร์ดแวร์นี้มันไม่น่าจะถอด
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ออกจากเครื่องได้โดย Logic Bomb ครับ
อ๋อนึกว่าจะร้องเพลงให้
90%
90%
ฟัง โอเค
พร้อมแล้วฮะผู้แข่งขันพร้อมแล้ว
ร่วมสนุกกันพอหอมปากหอมคอครับแล้วทั้ง3คนนั้นล่ะคิดว่าแบบไหนโชว์สิ
โชว์เลย
4
ข้อ 4 D D D
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมี DE ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมมี E
นั่นคืออะไร
อ๋อ4-1 อ๋อ
เอา4 -1
มุกเยอะนะเราเนี่ย อะไรนะปัง
เอามาเพื่อมากวนรายการเราโดยเฉพาะ
ปังคุง ปังคุง
ปังคุงเหรอ
บอลคุง
มีมุกคนนี้มุกเขาเยอะ
มีมุกเยอะโอ้โหมหาลัยนี้นี่เขาขนมาเพียบจริงๆนะ
มุกเยอะ จัดเต็มจัดเต็ม
แหมแต่ละคนนี่ train มาดีนะครับโอเคครับเฉลยเลยครับอาจารย์
ไม่เป็นไรเฉลยกันเลยดีกว่า โอเค 1 2 3เฉลยเลย
ข้อ 4
โอเค ถูกต้องครับสองท่าน
ไหนใครถูกใครถูกใครถูก
มากเลย
เฮ้ย ถูกเหรอสองท่านนี่ใช่ไหมแล้วเนี่ย ผิดได้ไงอ่ะ มั่วแล้วโกงกติกาเนี่ยโอ้แสดงไม่เคยดูแฮกเกอร์ตอนที่มันผ่านมาใช่ไหม
เราแจกก่อนเราแจกก่อนแจกก่อนแจกก่อน
ไป รับของกันที่ระลึกไปเลยกันแล้วกันนะ
ผู้ที่ตอบถูกรับสตีฟจ็อบส์ชุดใหญ่เลย
โอเคอะไรนะ
อ๋อ ไอ้โปรโต้องอยู่ในฝันนะตอนนี้นะครับ
ใช่ใช่ก็ไปตามหาสตีฟ
เอา
ตอบผิด
จ็อบส์ก่อน
สตีฟจ็อบส์ไป
ไม่เป็นไรเรามี
นะไปทวงจากสตีฟจ็อบส์นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคขอบคุณทั้ง3คนมากครับเชิญนั่งที่
ก่อน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห มาแบบกรี๊ดๆจริงๆเลยนะเรียกเสียงหัวเราะเฮฮาให้ดีทีเดียวอาจารย์ครับที่เราถ่ายกันมาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะ
อืม
ครับผม
เห็นนะครับว่าเป็นมัลแวร์ใช่ไหมอาจารย์เป็นการเขาเรียกว่ามัลแวร์ที่
มันเป็นมัลแวร์ที่ทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้
โอ้
อืม
ใช่
ครับ
คือเรื่องของเวลาก็ได้
ใช่
เรื่องของโปรแกรม
ได้หมดเลยแต่ว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งที่มันทำไม่ได้คือจะถอดฮาร์ดแวร์จากเครื่องของเหยื่อเนี่ยมันทำไม่ได้สร้างความเสียหายกับฮาร์ดแวร์มันไม่น่าจะทำได้
ได้หมดทุกอย่าง
ครับ
มันมีมาแล้วตอนนี้
ทำได้ด้วยเหรอคะ
ใช่มันสั่งให้เครื่องเนี่ยทำงานตลอดเวลาเลยให้ CPU ทำงานจนมันร้อนจนมันเสียหาย
โอ
มีไวรัสประเทศต่างๆเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้โรงงานนิวเคลียร์ของบางประเทศเนี่ยสามารถจะเกิดระเบิดขึ้นมาได้เลยแต่ข้อดีนี่ต้องผีหลอกละ
้ สุดยอดมาก นั่นเลยครับ
นะ มันจะมาถอดฮาร์ดแวร์ออกอะไรต้องขโมยมาขึ้นบ้านอะไรแบบนี้แล้วล่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้ครบถ้วนแล้วเกี่ยวกับ
ครับผม
Logic Bomb ว่า Logic Bomb นั้นทำงานยังไงจะแก้ไขยังไงจะเอาออกยังไง
ใช
แล้วก็ขอขอ่บคุณด้วยนะครับน้องๆจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขอเสียงเล
ขอสปรบมือเลยค่ะ
ย มาตั้งหลายคณะนะสิ่งแวดล้อมใช่ไหมไอทีมัลติมีเดียนะครับแล้วก็ทีมแฮกเกอร์ของเราเนี่ยวันนี้โชว์ตัวทั้งสองท่านเลยนะครับ
ค่ะ
แน่นอนครับรายการ The Hacker ครับออกอากาศสดเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปคลิกดูได้นะคะที่ The Hacker TV ค่ะหรือว่าเดี๋ยวจะดูใน YouTube ก็ได้นะเดี๋ยวเราจะมีรีรันอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วเรา3คนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ